ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการคัดเลือกวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการการศึกษาประถมวัยสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา เด็กดีมีคุณธรรม น้อมนำวิถีพุทธ ด้วย สี่บวกหก โมเดล ตามแนวทางโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ ผู้เสนอผลงาน นายกิติศักดิ์เสนานุช ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเชียงคาน ปทุมมาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง หนึ่ง ความสำคัญของผลงานและนวัตกรรมที่นำเสนอ โรงเรียนอนุบาลเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีทั้งเด็กในเขตและนอกเขตบริการ ทำให้มีพฤติกรรมที่หลากหลาย พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ขาดคุณธรรมด้านความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง และจิตสาธารณะ เช่น ไม่เก็บของเล่น คุยเวลาเข้าแถว ไม่รู้จักการไหว้ ไม่ฝากออม และทิ้งขยะไม่เป็นที่ โดยเฉพาะเด็กปฐมวัย ซึ่งผู้บริหารได้เล็งเห็นความสำคัญปัญหาดังกล่าว จึงมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยการนำหลักการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามแนวทางมูลนิธิยุวพัฒน์ สี่บวกหก โมเดล ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ สอง จุดประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่พึงประสงค์ให้เพิ่มมากขึ้น และให้เด็กปฐมวัยมีคุณธรรมด้านความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์และความพอเพียง เป้าหมายการดำเนินงาน เชิงปริมาณ เด็กชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น คิดเป็นร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ เด็กชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์ และมีความพอเพียงเพิ่มมากขึ้น สาม กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานภายใต้หลักการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามแนวทางโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ สี่บวกหก โมเดล ประกอบด้วยหลักการ สี่ ประการคือ หนึ่ง หลักการทำทั้งโรงเรียน สอง หลักการทำจากล่างขึ้นบน สาม หลักการทำอย่างมีส่วนร่วม สี่ หลักการทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และกระบวนการ หก ขั้นตอนคือ หนึ่ง การสร้างการรับรู้และการยอมรับ สอง การสร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ สาม การกำหนดเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน สี่ การกำหนดวิธีการบรรลุของโรงเรียน ห้า ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายการเปลี่ยนแปลง หก สร้างกลไกการขับเคลื่อนเพื่อมุ่งให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการพัฒนาคุณธรรมอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน เด็กปฐมวัยจะเติบโตก้าวหน้าในวิชาการและวิชาชีพ พร้อมกับมีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นอุปนิสัยที่ดีติดตัวไปตลอด การดำเนินงานตามกิจกรรม ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ได้แก่ หนึ่ง สร้างความตระหนัก P สอง ตั้งเป้าหมายภายใต้ความร่วมมือ D สาม ฝึกปรือผ่านการปฏิบัติ ดี แอนด์ ซี สี่ วัดและประเมินผล A โดยใช้การสังเกตพฤติกรรมและการสอบถามครูและนักเรียน ใช้แบบบันทึกการสังเกตพฤติกรรมเป็นเครื่องมือในการประเมิน ประสิทธิภาพของการดำเนินงานและการใช้ทรัพยากร ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทุกฝ่ายร่วมพัฒนาและดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ลดน้อยลง สี่ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ เด็กมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น คือ ด้านความรับผิดชอบ เด็กเก็บของเล่นของใช้ทุกครั้งเมื่อใช้เสร็จ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์ห้า ด้านความมีวินัย เด็กสามารถเข้าแถวอย่างมีระเบียบ มีสมาธิ ไม่คุยเสียงดัง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม และไหว้ทักทายได้อย่างถูกวิธี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดหก ด้านความซื่อสัตย์ เด็กเก็บของได้ไม่เอาไปเป็นของตนเอง นำไปแจ้งครูทุกครั้ง สองเดือนสุดท้ายไม่มีเด็กทำของหายเลย ด้านความพอเพียง เด็กสามารถนำเงินมาออมเงินได้ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหกเก้า เด็กประถมวัยทุกคนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เหมาะสมตามวัย มีคุณธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูสามารถออกแบบการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น ตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยรอบที่สี่ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ห้า โรงเรียนคุณธรรมสี่ดาว ชุมชนผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาปฐมวัย มีความภาคภูมิใจ และพึงพอใจต่อการบริหารจัดการของสถานศึกษา ห้า ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา เด็กนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ส่งผลให้พฤติกรรมที่พึงประสงค์ของเด็กนักเรียนเพิ่มมากขึ้น เป็นที่น่าพึงพอใจ หก บทเรียนที่ได้รับ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถสร้างนวัตกรรมในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ตามแนวทางโรงเรียนคุณธรรม ขับเคลื่อนจนประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ ปัญหาและอุปสรรค เด็กบางคนยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้ ต้องมีครูคอยแนะนำและให้คำปรึกษา ข้อเสนอแนะและแนวทางการแก้ไขปัญหา สร้างแรงจูงใจและเสริมแรงทางบวกให้กับเด็กๆ โดยการชื่นชมทุกครั้งเมื่อเด็กทำได้ และขอความร่วมมือกับผู้ปกครองช่วยแก้ปัญหาเด็กไปพร้อมกัน ความภาคภูมิใจที่ได้รับ เด็กนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ดีขึ้น ผู้ปกครองหรือบุคคลภายนอกที่พบเห็นต่างชื่นชม และเชื่อมั่นในการส่งบุตรหลานมาศึกษาที่โรงเรียน เจ็ด การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรมอย่างเป็นระบบ และเผยแพร่โดยใช้สื่อที่หลากหลาย เช่น เว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊ก โรงเรียน ทางกลุ่มห้องเรียน ป้ายคุณธรรม จัดแสดงผลงานคุณธรรม ไว้เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนจึงเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและบุคคลภายนอก รางวัลที่ได้รับ ตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรอบที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ ห้า นายกิติศักดิ์เสนานุชได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้รับรางวัลการถอดบทเรียนในระดับดี กิจกรรมส่งเสริมการถอดบทเรียน สกัดบทเรียนทรงคุณค่า พัฒนาความซื่อสัตย์ สถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ นายสมบูรณ์ทิพรสได้รับรางวัล ครูดีศรีเมืองเลย รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมสร้างสรรค์ภาพด้วยการฉีก ตัด ปะกระดาษ ระดับปฐมวัย งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนได้รับการคัดเลือกจำนวน สาม คน เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการเยาวชนคนดี รู้หน้าที่ รู้รักแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของมูลนิธิยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ และได้รับคัดเลือกไปพัฒนาโลกทัศน์ที่สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลจำนวนหนึ่งคน แปด การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงานนวัตกรรมหรือวิธีการปฏิบัติ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาดำเนินงาน ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร่วมถอดบทเรียนสภาพปัญหา กระบวนการแก้ปัญหา จากการสังเกตเด็กปฐมวัย มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น มีการพัฒนาความรู้ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และมีการเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาโรงเรียน เก้า การนำเสนอผลงาน มีการนำเสนอผลงานที่เป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน ครอบคลุมทุกประเด็น มีหลักฐานประกอบสอดคล้องและสัมพันธ์กัน